สวัสดีครับ EP นี้ครับ เราจะมากับ Panda Warrior ครับ เป็นฮีโร่สาย Healing ครับ base skill ของเขาคือ Healing pure ๆนะครับ ที่ตัวละครออกแบบมา แต่ว่าก็เล่นได้หลากหลายครับ ซึ่งรอบนี้เราจะมาเล่นสาย Healing ครับ เอา pure ๆ Healing ก่อนนะ เน้น Healing เป็นหลัก ส่วนเดี๋ยวสายผสมไปทางอื่นเดี๋ยวจะมีในคลิปถัดๆไปครับ passive ของเขาคือเมื่อเขาโดนทำ damage ครับ เขาจะมีโอกาส 33% ที่จะ heal ตัวเอง เป็นค่าแบบว่า fix บวกเลเวลอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย heal ไม่แรงมากหรอกแต่ถี่มาก เมื่อถี่มากมันจะทำให้เกิดการ trig การ heal ขึ้นเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Therapy Ray หรือว่าจะเป็น heal สถานะต่างๆอะไรเงี้ย heal พิษ heal น้ำแข็ง heal โล่ ซึ่งนั่นแหละเป็น core skill หลักของตัวแพนด้าของเรา แล้วก็ ulti ครับปา skill เป็นเวท แล้วก็ได้ heal ครับ ประมาณนั้น หลักๆก็จะเป็น heal ทั้งคู่เลยทั้ง passive และ ulti ครับ ตอนนี้เรามากับคุณอารามก๊อตแล้วก็คุณเพอร์เฟกครับ ชิ้นแรกที่เราหยิบมาคือหมวกดำครับ ก็ถ้าทุกคนเก็บภาษีเก็บดอกเบี้ยกัน เราก็จะได้เงินเยอะมากครับ แต่ว่าไม่ทันดูเหมือนกันว่าเขาหยิบอะไรกันมา ก็คิดว่าน่าจะได้ไม่เยอะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็เก็บไปครับ ดีกว่าไม้กวาดครับ ไม้กวาดได้30เอง แล้วตอนนี้คุณเพอร์เฟกครับ สุ่มน่าจะไปกด random มาครับ item ก็เลยได้ item ขัดกับของตัวละครครับ เพราะตัวต้องการแพ้ แต่ว่า item ต้องการชนะครับ มันก็เลยขัดแย้งกัน เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเล่นเป็นสาย ไม่แพ้แล้วอ่ะ จะชนะอะไรเงี้ย ประมาณนั้นครับ แต่นี้ก็ลืมๆเข้าไปแล้วกัน ชิ้นแรกผมเลือกเป็น Shield Strike ครับ จริงๆก็ไม่แนะนำให้รีบเลือกมานะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนเล่นหลบหรือเปล่า ส่วนที่เลือกมาถ้าเกิดมันได้ใช้จริงๆก็คือกรณีที่เราเล่นวูนด้วยอะไรเงี้ย มันก็ช่วยทำให้เรา tick damage ได้เยอะขึ้นไวขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งตานี้ skill ยืนจริงๆมีแค่ Spike โล่แล้วก็หลบนะครับ แต่ว่าหลบไม่ค่อยแนะนำเพราะตอนนี้มีพิษกับ ulti ก็ถ้าคนเก่งจริงๆก็เล่นได้แหละ แต่ว่าถ้าคนเล่นไม่เก่งจริงก็จะยากหน่อยเพราะว่า skill แพ้ทางมันเยอะเกินไปหน่อยครับ เจอคุณอารันก๊อตครับ เอาดาบมา เขาต้องการชนะเท่านั้นครับ ตานี้เล่นเป็นลิสสายโล่ครับ ยืนแข็งๆเลยครับ ก็อย่างที่บอกว่าสายยื้อครับ มีไอ้สายยืนมีแค่โล่ฮิวสไปซ์อะไรเงี้ย เขาก็จะมายืนแข็งๆแล้วก็ฮิวสู้อะไรเงี้ย จริงๆตอนนี้แพนด้า ulti ก็น่าเล่นนะครับ แต่ว่าคนเล่น ulti ค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอสเมดต้นไม้ ตัวอีกาตัววูฟไรเดอร์อะไรเงี้ยครับ ulti 4 คนแล้วอะ หลักๆผมก็จะเน้นไปที่ heal ครับ heal พิษก็ดีนะ base พิษก็ดี ซึ่ง base พิษได้ต้นเกมครับ heal พิษได้ท้ายเกม โอ้แล้วฟอสเมดครับเขาเป็นสาย full damage เลยครับ เป็นแบบว่า เน้นรีบทำ damage ต้นเกมเลยครับ เลือก skill ต้นเกมมารัวๆเลย ถือว่าเขาใช้ชั้นวางของได้คุ้มค่ามากครับ โอ้เราเก็บเงินได้30เองครับ รอบนี้ ไม่คิดจะเก็บเงินกันเลยหรือไง ไปครับ หาฮิวกันต่อครับ แล้วก็มีโล่แตกครับ อย่างที่บอกครับว่า ตานี้มันมี สายโล่ให้ยืนด้วยครับ ก็ขอเอามาโล่แตกเล็กน้อยครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณการฮิวการออก trig heal ของเราครับ ตอนนี้เรายังฮิวไม่ค่อยแรงครับ skill heal หลักๆที่แบบว่าได้ฮิวแรงๆ ยังไม่ค่อยออกครับ เช่น Natural Healing อะไรอย่างเงี้ย แล้วผมไม่ได้เล่นสายหลบไง ถ้าจะไปเน้นที่ฮิวหลบมันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับ เจอกับต้นไม้สาย ulti ครับ skill ยังไม่เยอะยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ ต้นไม้สาย ulti เพราะว่าตัวค่อนข้างบาง ยังได้เงินดอกเบี้ยจากหมวก 30 เท่าเดิมครับ ชิ้นที่2ของเราครับ เลือกเป็น Healing Gem จริงๆก็น่าสนใจครับ ได้เลือดทีละ1 แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากชนะจริงๆครับ เราต้องซิ่งครับ เราเงินการเงินเราต้องนำครับ แต่ผมไม่ค่อยอยากรีนะ แผนผมคือผมจะเอาระเบิดอะมาป่วนครับ ผมคิดว่าตอนนี้คนไม่น่าจะเล่นหลบกัน แต่ว่าผลเป็นไงเดี๋ยวรอดูกันครับ เป็นผลลัพธ์ที่ชวนร้องไห้สุดๆ แล้วก็ ไอ้ ulti อันเยอะครับ ขอ Energy Cost สักหน่อย แล้วก็ Spike Contact ครับ เอามาช่วยยืน แล้วก็ขอเป็นเพิ่มปริมาณการฮิวครับ โล่พิษ เอามาช่วยเติมพิษครับ แล้วก็ผมแอบมีแผนในใจเล็กน้อยครับ ก็คือ ผมไม่ได้จะเน้นเพิ่มปริมาณโล่ครับ แต่ผมจะไปเล่น Deep Mastery เพราะว่า Frost Mage เขาก็ยิงรัว แล้วก็ต้นไม้เขาก็ยิงรัวอะไรเงี้ย พวก skill รัวอะไรของเขาอะ Deep Mastery จะช่วยให้ผมว่าโดนรัวๆก็จริงแต่ว่าโดนเบาลงอะไรเงี้ย ทำให้ผมมีโอกาสยืนได้นานขึ้นแล้วก็ฮิวคืนมาได้อะไรเงี้ยครับ นั่นคือ ข้อได้เปรียบที่ผมคิดไว้นะ จริงๆก็อยากได้พวก base shield เยอะๆแหละ แต่ว่ามันไม่มาไง โอ้แล้ว Wolf Raider คนนี้เล่นเป็นสายพิษครับ โดนมาเฟียเก็บตรงไป30ครับ <laughs> ได้จากหมวกมา40เหลือ10เองครับ ก็เริ่มไปซื้อ Poison Healing ครับ อยากได้บานฮิล แล้วก็เป็น Heal Wound ครับ heal ulti ครับ ขออย่างน้อยขอตอนกด ulti heal แรงๆหน่อยครับ แล้วก็เดี๋ยว เก็บดอกก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาซื้อ base shield ตอนนี้สายโล่ก็น่าจะมีแค่คุณก๊อตที่เล่น แล้วก็อาจจะมีต้นไม้แวะไปเอาบ้างอะไรเงี้ยครับ เจอกับนากาควีนครับ คนนี้มาสาย ulti ด้วยเหมือนกันครับ โอ้โห ulti 5คนเลย ถ้าใครยังฝืนเล่น ulti ก็เหนื่อยหน่อยครับ โดนแย่งกันขนาดนี้ แล้ว ulti อย่างแรงครับ คือเขา skill เขาถี่แล้วเขาได้ damage เพิ่ม จากค่า wound ที่เขาทำได้ด้วยครับ ยิงเขายิง ulti ทีเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บครับ โอ้โห ยังดีครับ รอดไปได้ครับ ด้วย Healing Ultimate ของเราที่อัพเพิ่มขึ้นมาครับ ไปที่ base shield ครับ เราจะซื้อพวกน้ำ ไอสายโล่อย่างละหนึ่งครับ อันนี้ผมไม่ทันมองว่ามี ulti โล่ครับ ก็โล่พวกนี้ครับ กำลังคิดว่าจะไว้ก่อนดีหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่ได้ Deep Mastery ครับ ซื้อไปก็ยังไม่คุ้มครับ แต่ว่า ได้ shield dot มาเพิ่มค่าโล่ก็ดีหน่อยนึง สาย wound ยังไม่เล่นครับ ขอ shield control ครับ ให้สไปมาช่วยเสกโล่ด้วยครับ เช็คดูครับมีพิษเยอะหรือไม่ครับ ก็ติดตันพิษไว้หนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวซื้อต้านน้ำแข็งด้วย เจอกับ อีกาสาย ulti ครับ ถ้าเขาเกิดได้อะ ulti ค่อนข้างแรงเลยนะ จริงๆ อีกาตอนนี้ผมว่าควรไปเล่น wound ก่อนนะ เราค่อยมา ulti ทีหลัง เพราะว่า สาย ulti ค่อนข้างเยอะเลยอะ แต่ว่า skill เขามาไวอยู่นะคนเนี้ย ก็น่าจะแซงซิ่งชาวบ้านเขาได้อะไรเงี้ย โลก็อยากได้ครับ เลือกเป็น Frost Shield ครับ เป็น Persistent Wound ครับ ช่วยทำ wound สักเล็กน้อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราในตอนท้ายเราจะซื้อพวก wound น้ำแข็ง wound พิษอะไรเงี้ย มันการ trig wound ต่างๆ มันก็จะช่วยให้ติดสถานะ ให้เพิ่มพิษเพิ่มน้ำแข็งได้เยอะครับ ในกรณีที่เราอัพเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยก่อนครับ ส่วนระเบิดเรายังไม่ทำงานเลยครับ ตอนนี้เรา item การเงินเราคือแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากครับ ไม่มีเงินเลยครับ เงินน้อยมาก ดิ้นรนน่าดูครับ ตอนนี้ โอ้แล้วคุณ อารามก๊อตครับได้ base shield ขั้น5แล้วอ่ะโหดเกิน ดวงโล่เขาโหดเกินครับ เขาคิดเหมือนผมเลยนะ แต่ว่าดวงเขาดีกว่าครับ คือเขาก็จะไปเล่นสายดีบัตเตอรี่เหมือนกันครับ เจอคุณเพอร์เฟกครับ เขา เหมือนไปเล่นหลบด้วยครับ ก็เลย skill เป็นทางหลบเยอะ ซึ่ง สายตีผมไม่เยอะมากครับ ผมก็เน้นไปที่ทางพิษครับเราก็ต้านพิษกันต่อ อันนี้สไปไม่มีอะไรครับ ไม่เอาครับ แล้วก็พีเวเทิลพอยซันไม่ค่อยดีครับ ตอนนี้ถ้าผมเราไม่ได้เล่นแบบว่าสาย 3P แรงๆอะไรเงี้ย สำหรับพี่เลก็ดีครับ แต่ Natural Healing ก็อยากได้ครับ ตอนนี้ฮิวเราค่อนข้างเบา อันนี้วูนน้ำแข็งกับฮิวน้ำแข็งก็ค่อนข้างดีครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปฮิวก่อน เราไปเน้นทางสายฮิวของเรา ตอนนี้ข้อเสียเดียวของเราคือเรายังไม่ได้ skill พิษน้ำแข็งนะครับทำให้น้ำแข็งที่เราแปะได้อะไม่ช่วยทำ damage เท่าไหร่ แค่ช่วย slow นิดเดียว แล้ววูนเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ โดนโล่อย่างเดียว ไปช่วยเกาหลังให้เขาครับ แข็งโป๊ก คุณก๊อตคุณพลาดแล้วแหละหยิบหมวกดำมาเนี่ย ผมเจ็บปวดมาตั้งแต่ราว1จนถึงราว4รู้ตัวดีเลยว่า หมวกดำตานี้คือเหนื่อยครับ หยิบมาแล้วเหนื่อยแน่นอน ได้เงินน้อยเหลือเกิน แล้วเลือดผมน้อยครับ ผมต้องการ skill heal ครับ แต่ว่า ตัว relic ลูกตานี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ มันได้ heal น้อย แล้วก็มันเสียเงินด้วย แล้วก็ Soul Elixir นี่คือค่อนข้างดีถ้าเกิดมีคนจะตุยเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ยังแบบดูท่าจะไม่เยอะครับ แล้วก็คนหยิบ item ยื้อมากันเยอะหรือเปล่า ไม่เยอะนะ แล้วผมรีครับ โอ้โห ไม่เจอเลย โอ้ จะเลือกหัวใจครับ ไม่ทันครับ ได้สมุดมาแทน ยังดีครับที่ว่าเรายังไม่มี skill rare เลยให้อัพอ่ะ ก็จะได้ใช้สมุดได้คุ้มที่สุด แต่ตอนนี้คือเราซิ่งแล้วนะ เราไม่มีอะไรเป็นหลักประกันแล้วครับ Freeze Poison ครับ ขอติดไว้สักหนึ่งครับ จะได้พอสร้าง damage ได้บ้าง แล้วก็ heal ulti ครับ แล้วก็เป็น heal shield เดี๋ยวจะไปซื้อ Medical Explosion ครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้น heal ถี่ แล้วก็ไม่มีคีด้วย ก็เดี๋ยวจะเอาเป็น heal แรงครับ เป็น Medical Explosion โอ้แล้ว Frost Mage เขา skill เขาค่อนข้างเดือดเลยนะ พิษแบบแน่นจัดๆเลย โอ้โหโหโหน้ำ ulti น้ำแข็งเขายังไม่แรงมากครับ แต่ว่าพิษค่อนข้างแรงเลย เนี่ยที่บอกว่า 3P 3P จะเล่นได้ต้องสไตล์อย่างเขาเลยครับ แบบว่ามีการเติมพิษเติมน้ำแข็งเติม wound อะไรแบบนี้แน่นๆ มีพวก base persistent พิษขั้น5มี persistent wound persistent น้ำแข็งขั้น5อะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมีขนาดนั้นแล้วเล่น 3P อ่ะ ยืนไม่ไหวจริงๆครับ แรงเกิน แล้วก็ medical explosion ครับ ตามด้วย Def Mastery ครับ แล้วก็ไป heal กันต่อ heal แล้วก็ต้าน ulti สักเล็กน้อยครับ heal ต่อครับ อ้าว ติดลมครับเลยป้าย โอ้ Poison Healing ก็ดีครับ เป็น core skill หลักของเรา แล้วก็ Def Mastery ขั้น2ครับ แล้วเดี๋ยวซื้อ Def Mastery ขั้น3แล้วเดี๋ยวตามหา skill โล่อ๋อเช็คอีกทีครับ skill โล่เรามีสาย common เรามี8 skill แล้วขาดโล่ ulti ถ้าซื้อ Def Mastery ขั้น 3ตอนนี้ก็จะได้ 94 36 ครับ damage ก็จะถูกหักลงไป 36 ใครที่ตีไม่ถึง 36 นี่เข้าเราศูนย์แน่นอน damage เราอยู่ที่การ heal แจกสถานะ แล้วก็ Medical Explosion ครับ แค่นั้นเลย skill อื่นๆ นี่ไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่ครับ อย่าง Shield Strike ก็ อัพไม่อัพก็ได้นะ จริงๆ <laughs> ตอนนี้ไม่อัพก็ได้นะ มีเหมือนไม่มีครับ ที่เห็นแรงๆ นี่คือเพราะมันโยนเยอะครับ แล้วก็ Spike Contract เต็มแล้วครับ แล้วไม่ทันสังเกตเห็นครับว่ามี ulti shield อยู่ครับ ก็เลยกด refresh ข้ามไป แล้วก็เป็น Poison Wound ครับ เงินหมดครับ เป็น Repel Spike สักเล็กน้อยครับ เอาไว้มาตัดพวกแบบ Spike ตัวโตๆเราจะได้แบบว่าทำ damage เขาจบเขาได้ไวขึ้นอะไรเงี้ย ส่วนระเบิดครับ ปล่อยมันระเบิดเลยครับ อยากได้เงินเหลือเกิน อนาถเหลือเกินครับ หยิบมาราวที่5ได้เงินราวที่12 <laughs> เจอกับ Wolf Rider ครับ สายพิษ ulti หรือเปล่าทำไม heal เขาเยอะจังครับ มีทั้ง Therapy Ray แล้วก็ Explosion เลย เป็นพิษ heal เหรอ น่าจะใช่นะ น่าจะพิษ heal เขาไม่อยากไปแย่ง ulti กับคนอื่น แต่หลายคนก็เริ่มหลีกหนีสาย ulti กันครับ เรียบร้อยครับ ต้นไม้ร่วงไปหนึ่งครับ โดนคุณนารามก๊อตตัวตึงครับ เก็บไปแล้วครับ ผมเปลี่ยนใจครับ ตอนนี้ต้นไม้ไปแล้วครับ น่าจะไม่มีคนหยิบ spike เยอะเท่าสายหลบหรือเปล่า แล้ว heal ultimate ครับ เต็มแล้วครับ สายโล่ไม่เล่นครับ แล้วก็ยังไม่รู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของคุณก๊อตครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อโล่แตกเพิ่มครับ เลือกเป็นโล่พิษเพื่อมาทำ damage พิษเพิ่มครับ แล้วก็เป็น Freeze Wound ครับ เมื่อแปะค่า wound แล้วจะได้ค่าน้ำแข็งเพิ่มขึ้นครับ แล้วสังเกตแล้วครับว่า shield ultimate ครับยังไม่ได้อัพ ตอนนี้คือ Def Mastery เราทำงานได้สูงสุดแล้วครับ เหลือแค่ไปซื้อ skill rare กับ skill ทอง เจอกับนากาควีนครับ สายโล่ wound น่าจะใช่นะ ประมาณนั้นน่าจะโล่ wound แล้ว wound ค่อนข้างเดือดด้วยครับ มี Time Curse น่าจะขั้น3หรือเปล่า Time Curse แรงจัดเลย แล้วผมไม่มีต้าน wound เลยครับ ค่อนข้างเสียเปรียบอย่างแรงครับ ฝ่าย Freezing Wound ครับ แล้ว Healing Array มาไวครับ ก็ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็เป็น Shield Healing ครับ เอามาขึ้นบ้านสาย heal แล้วก็ได้โล่ด้วยครับ ตอนนี้ Freeze Poison เราเวล1เองครับอนาถเหลือเกิน ทุกคนน่าจะหยิบไปนะครับ ทุกคนอยากได้ครับโอ้แล้วคนนี้ก็ Time Curse ขั้น3แล้วเหมือนกันครับ แล้วผมไม่มีต้าน wound เลยไง ผมแพ้เสียเปรียบจัดๆ ต้องหวังว่าผมจะจบเขาได้ก่อนผมจะร่วงครับ อ๋อได้ Healing Array ขึ้นมาช่วยครับ โอ้โห แต่ยังไม่พอครับ ยังไม่ทัน Medical Explosion ผมยังเบาอยู่ครับ Healing Array คือยังเลยทำ damage ได้ไม่สุด หยิบเป็น Shield Strike ครับ เพื่อเอาบานสายโล่ แล้วก็เป็น Freezing Wound เหมือนเดิมครับ สาย ulti เราไม่ค่อยได้เล่นครับขอมาเติมพิษสักเล็กน้อยครับ Persistent Venom ครับ ขอเติมพิษเข้าไปอีกครับ Poison Damage นี่น่าอัพนะ ถ้าเกิดเราเล่น Therapy Ray เพราะว่าเมื่อ Therapy Ray มัน tick รัวๆ มันก็ทำให้เกิด Poison Damage รัวๆ แล้วก็ Poison Damage แหละมันจะแรงก็ต่อเมื่อมันจะคุ้มก็ต่อเมื่อเรามีFreezing Poison นะครับ พวก damage พิษมันจะแรงเพิ่มตามค่าน้ำแข็งอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เราค่าน้ำ Freezing Poison เราเวล1เอง คืออัพมาก็ได้ใช้แหละ แต่ว่าไม่ได้คุ้มมากสุดอะไรขนาดนั้นครับ มาเจอคุณ Perfect ครับ เป็นสายหลบ Full Damage ครับ ก็อารมณ์เหมือน ชิน combo ครับ เปลี่ยนจากคีเป็นหลบอะไรเงี้ย แต่ว่า damage ผมไม่ได้ถี่มากนะ ไปครับ โอ้โห ได้ Healing Array บวก ulti heal ครับ เรียบร้อยครับ น่าจะหลบพวก damage แรงๆไม่ได้ครับ ร่วงไปเลยครับดำเลือดผมเหลือ3ครับ โอ้โห หนีตายแล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้จะได้แตก7แตก8ครับ ดาบพิษนี่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเติมครับ ตอนนี้โล่เรามีเพิ่มอีก1แล้วครับ ดาบ damage mastery ครับ น่าสนใจครับ เพิ่ม damage ทุก skill แต่ว่าจริงๆผมอยากได้ Time Curse มากกว่าครับ แต่น่าจะหมด pool นะ ผมตอนผมเลือก ตอนที่ผมคิดว่าจะซื้ออ่ะ ผมไม่ทันเอะใจไงว่า ก็เราเจอมา2ตัวมันก็ขั้น3ทั้งคู่อยู่แล้วมันก็น่าจะหมดแล้วมั้ง แล้วคุณก๊อตครับเป็นสายโล่แจกสถานะครับ คือนอกจากจะแข่งโป๊กแล้วยังแจกสถานะโล่ได้ด้วยครับ สายเดียวกับตอนนี้คือเขาเป็นสายคล้ายเราเลยครับ เป็น healing บวกโล่ครับ แต่เขาเป็นโล่แข็งๆ แล้วก็ใช้โล่แจกสถานะ ส่วน heal แค่เอาไว้ heal เลือดอย่างเดียว ส่วนเราเป็น heal หนักๆครับ ใช้ heal แจกสถานะ แล้วก็โล่เอาแค่มายืนแข็งเฉยๆครับ เรียบร้อยครับ ชนะได้เพราะ Healing Array ครับ Refresh ต่อครับ ขอเติมค่าพิษสักหน่อยครับ แล้วก็ Lifesteal ครับ แล้วก็ไปสาย heal กันต่อครับ สไปไม่ได้เล่นครับ แล้วก็ heal แจกสถานะครับ Natural Healing คือเราไม่ได้หวังนะ heal มันไม่ได้แรงพอแล้วอะ Refresh ครับ Lifesteal ก็น่าสนใจครับ อัพแล้วได้ skill แต่ว่าขอใช้ก่อนครับ เราหนีตายครับตอนนี้ เอาเป็นตัด heal ไปครับ เจอกับ Wolf Rider ครับ สายโดนเหมือนกันครับ Poison Coat ขั้น3เลยครับ คือแบบ ต้องการโดน damage ครับ เพื่อแจกสถานะพิษรัวๆ ยังดีนะที่เรามีต้านพิษค่อนข้างเยอะครับ เลยโดนไม่เยอะมาก ตอนนี้ที่น่าสนใจมี Freezing Damage กับ Freezing Antidote ไอ Freeze Antidote ครับ แต่ว่า Damage Freezing เราไม่ค่อยแรงนะ ผมว่า ไว้ก่อนแล้วกันครับเนี่ยตอนนี้ Damage เน้นไปที่Medical Explosion แล้วก็พวก skill พิษต่างๆครับ Therapy Ray ครับ น่าสนใจครับ แต่ว่าถ้าอยากรอดก็ต้อง ซื้อ skill ก่อนครับ ซื้อให้หมดครับ ตอนนี้ หนีตายครับ หนีตาย เจอกับ นากาควีนครับ สายโล่วูน ต้านวูนผมก็ยังไม่มีอยู่ดีครับ น่าจะโดนพวกเขาเก็บกันไปหมดแล้วครับ โอ้มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ อาศัยว่าเราแจกน้ำแข็งไปเยอะครับ damage เขาเลยยังมาไม่ค่อยถึงเรา ถ้ามาถึงนี่เราอาจจะเจ็บนะครับ ตัวปลอมครับ เจอคุณอารามก๊อตครับ เรียบร้อยครับ เขาน่าจะยังไม่มีFinal Defense ครับ แล้วก็ไปขึ้นพิษเพิ่ม พิษเหมือนเราเลยครับ สายที่3ของเราคือพิษครับ แล้วเรียบร้อยครับ เขาโดนตัวปลอมเราเก็บไปแล้วครับ เหลือตัวตัวกับ ฟอสเมดสาย3พรีหรือเปล่า สายต้นเกมอะไรเงี้ย อยากได้ Time Curse ครับ แล้วก็ควรมี P Battle Shield ครับ เขา damage ช่วงแรกค่อนข้างแรงครับ อันนี้ผมกดรัวๆที่ เพราะว่าผมหวังว่าระเบิดเขาระเบิดครับทำให้เราหยิบทัน Time Curse ได้ทันครับ แล้วก็ไปดวลกันครับ damage ช่วงแรกเขาหมดแล้วครับ เหลือแค่ฮิวขึ้นมา โอ้แต่ว่าเขามีต้าน ulti ขั้น5ครับ ulti เราแทบไม่ขึ้นมาเลยครับ โอ้จบ เกมโดยที่ไม่ทันได้ ulti เลยครับ ไปกันต่อครับสไปค์ครับ แล้วก็เป็น Therapy Ray ครับ เป็น Freezing Wound ครับ ขอเป็น Therapy Ray เพิ่มครับ ขอทำ damage เพิ่มสักเล็กน้อยครับ แล้ว P Battle Shield ครับน่าสนใจครับ จริงอยากได้นะ แต่ว่าเงินไม่พอครับ แล้วก็เราแพ้ไม่ได้แล้วครับ ขอ random ครับได้ Dodge Poison ครับ ค่าหลบเรา15เอง มาดวลกันต่อครับ ว่ามี skill อะไรบ้างแล้วครับ เขายังไม่ค่อยมี skill ทองมากเท่าไหร่นะ เขาเป็นแบบสายแบบเก็บพวก skill common rare อะไรเงี้ย แบบเน้นหลากหลายเยอะๆอะไรเงี้ยครับ สาย 3P อ่ะ ทำให้เรายังพอยืนไหวอยู่ครับ ถ้าเขามีพวกแบบโฟโนวาเอเลทันเดอร์หรือ Poison Burst เงี้ยผมน่าจะแพ้ไปนานแล้วนะ เพราะว่าผมไม่มี Final Defense ครับ Freeze Poison มาแล้วครับขั้น2 แล้วก็ Endless Thunder ครับมาทำไมก็ไม่รู้ครับ damage wound ผมไม่ค่อยมีด้วยครับ อยากได้ Energy Regen สักหนึ่งครับ เอามาให้ทันได้กด ulti บ้างครับ Healing ulti ขั้น5ของเราไม่ได้ใช้เลยครับ อ๋อลืมครับ ลืมเรื่องระเบิดไปครับ เลยซื้อไม่ทันเลยครับ แล้วรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับ เขายังไม่มี skill ทองเหมือนเดิมครับ แต่เรามี2 skill ครับ เรียบร้อยครับ มาดู skill กันคร่าวๆครับ หลักๆ คือเป็น heal ครับ heal ทุกอย่าง heal เอาทุกอย่าง แล้วก็โล่เป็น Def Mastery ครับ แค่นี้เลยครับ สรุปคร่าวๆของเกมรอบนี้ครับ ส่วน skill wound ก็มีเติมที่ Time Curse เล็กน้อยครับ เผื่อเพราะว่าเราค่อนข้างยืนอยู่เหมือนกันนะ เราแบบหวังผลในการยืน ถ้าได้ Final Defense จะดีมากครับตานี้